โอไฮโย สวัสดีครับ ผมซูซาคุคุงนะครับ หรือจะเรียกซาคุคุงก็ได้ครับ แล้วคลิปที่ทุกคนจะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปที่ผมตัดมาจากไลฟ์สตรีมของผมนะครับ ผมสตรีมเกือบทุกวันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ Let's go
จานย่องทำไมอ่ะ อ๋อ <laughs> มีเคาะด้วย จะทำอะไรวะ อ๋อ ดีหน้าตัวอ่านแชท โอเค แล้วก็ อู้ running simulator welcome welcome มาแตกกลางแบบหรือเปล่าเมื่อกี้ แถวแถวโคกอะ
อันนี้คือ
เหมือนได้ยินแถวโคกเลยจานเมื่อกี้กลางแมป ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ได้ยิน แมวผีไฟตรงถังแดงก็พอ เอาล่ะ Welcome to ป่ากินคน เราจะโดนกินหรือมันจะกินเรา ฮะ
โลเยอะตอนเช้า
ไม่เช้าแล้วนะจานเก้าโมงเนี่ย
เช้าอยู่
ถ้าช่วงเจ็ดแปดโมงเออ น่าจะเจออยู่
ถาม
คนเหรอครับ
แต่
มันโดดๆอยู่อะไอตัวโค้ดเศรษฐีอะ ไอตัวที่คนชอบชอบเล่นอะมันเด่นเด่นมันเด่นดีแต่มันเท่ เสียงอะไรวะ
เออ
อ๋อ เสียงม้าม้านอนอยู่ โอ้ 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 อีแบ็ค อืมอัปเปอร์คุดด้วย อะไรเขายิงกันเหรอ อ้าวมีคนผ่านเอาแสดงว่ามีคนอยู่ในบอสแล้วล่ะทรงนี้ เก็บภูไปแล้วด้วยครับ อ๋อโดนไล่ มี perk ฟรีครับบีดเฟส มีกล่องสุดพิเศษเมื่อกี้เห็นแวบๆด้วย อยากได้ยาฟรีอะโดน ไอจก คนวิ่งหลังครับจาน
มาตอรี่เร็วมาตอรี่ ตัวกัน โอเค
สองตัว ผมหลบได้ ผมเนียน
โอเคโอเค โอเค ฮะ ตัว
เฮ้ยเลือดเลือดผมจะหายจาน
เจอเจอเจอ โต
ตรงไหนครับ
แตกไม่ตก แตกเลย สุดไฟ
ใช่เลือดรถไฟ โดนนัดหนึ่งครับมิโกะ มีเลเชอร์อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้อาจารย์
อ่ะ
<laughs> มันค่อยๆหันมาด้วยนะจารย์ จังหวะผมวิ่งไล่มันอะ
โอ้
ให้ผมไปหาของเผาตัวนี้ไหม
ตรงไหนอ๋อ
ไม่ผมฆ่าลูกเรเน็กตาย แล้วมันวิ่งผ่านผมไปสองคนโดยแบบ <laughs> มองไม่เห็น พีคสุดคือไอ้ตัวนี้มันโดดติดผมมันไม่สงสัยเลยแล้วมันโดนหลังยิง โอเคผมยิงซ้ำตายมันโดนสปาร์คจากไหนยิงเอ้ยมิโกะพีค จะเอ๊ะ จะเอ๊ะโอ้ไม่โย
มิโกะไม่รู้นะอ้าวมิโกะโดนนะ
มาโดนหลังเข้าตายหมดแล้ว
อ๋อตัวนี้
จ่าระวังนะสปาร์คสไนนะ
ปืนอะไรวะ ปืนอะไร
โปรดระวังศีรษะของท่าน ไม่โดนหัวได้ไงแวะ จ่าหลบจ่าหลบจ่าหลบสปาร์คสไน ฮัลโหล อ่ะจาน จานวิ่งขึ้นมาข้างบนได้ปะผมไปแทงให้ อ๋อข้ามน้ำมาแล้วจาน
ทำไมเดี๋ยว ไอ้ยี่ปืนอะไรมันมาเนี่ย เดี๋ยว
ตัวตัวโควิดล้มเอ้ยเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าหัวตายหนึ่ง
อ๋อปืน
ตัวสปาเข้าหัวตายครับ มีตัวอยู่ใกล้นะ
อันนี้ เปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนหนึ่ง
มีมีตัวโควิดอยู่ใกล้นะจานผมไม่รู้หายไปไหนแล้ว
โควิด
เฮ้ยอ้อมอ้อมอ้อมไปนู่นแล้ว ดอท
เออ
โดนไปสองนัดไม่ตาย
ทำไม
ชุบเปล่าวะเดี๋ยวโดดขึ้นดิ ฝั่งนู้นอะ ผมวางกล่องกระสุนนะจานกระสุนผมโลละ วางดิ
เออ
ดอยิงใครอะ ยังไม่ชุบนะไอ้ไอ้ไอ้ตัวนั้นคือเพื่อนเขานะไอ้ตัวนั้นอะ
เดี๋ยว
จานต้อง รอให้ผมอะเดี๋ยวผมเล่นตัวของซ้ายเอง โดนนัดหนึ่งสองนัดโดดลงไปแล้ว มันเป็นดอกอะไรไม่รู้อาจารย์ ผมกลัวเป็นลูกซองอ่ะ โอเค
กินปืนเลือด
อ๋ออู้อู้โอเคเลเบลลูกไวครับดอกกับเลเบลลูกไว
เอา ตกไม่โดน
ไหนวะนะไปเล่นแถวนั้นแล้วอะ เสียงปืน ข้างล่างโดนนัดหนึ่ง เข้าไปเลเวลลูกไวอะ ไม่โดนนะน่ะ เอาโดนจานเผาเผาซ้ำได้นะไม่โชคไม่โดนเขา อ๋อแต่ยิงติดโอเคเข้าใจแล้วล่ะ จานจานมาขึ้นมาเล่นตรงผมได้ปะน่าจะยิงโดนนะ แต่ผมหลบให้ โดดลงไปละอี จานยังเหลือโชคไหมเอ้ยเหลือเหลือเหลือเผา
เลือดเลือดมัน
ผมมียาให้อยู่ ข้างบนเหรอ
ว่า แตก นี่ โอ้
ลูกไวเหรอจาน
กว่า โอ้ย
โอ้กระสุนจะหมดช่วย
ยืมปืนเอาไว้ใช้
เหมือนเขาจะไม่มีนีนะ
สบาย
ดันมาเหรอครับ
ไม่ได้
ไม่ดันไม่ดันอยู่อยู่อยู่ไฟฝั่งนู้นเหมือนเดิม
สุดไวมีน้อย
เฮ้ย
ไม่ง่วง
ใครยิงมาวะ อ๋อมัน เข้าหัวตายเหลือเขาคนเดียวละจาน มีคนเข้าไปในบอสแล้วจาน ดามไปช่วยดามไปช่วยวิ่งมาแล้ว
ไปกลาง
ใช่ใช่ใช่ ดอนะจาน
ผมก็สุ่มใช่
ตาย
โอ้ย
สวยครับ หมดสองตี้อัปเปอร์คัทครับจานอยากเล่นไหม
อยากเก็บนะแต่ไม่อยากเล่น
โอเคได้ได้เดี๋ยวผมเอามาเล่นเอง <laughs>
ดอชดอช
ใช่ใช่จานเอาดอสเลยผมไม่ค่อยเล่นดอสเท่าไหร่
สำหรับ
แต่กาแตกในบอสนะจานระวัง
รู้นะ
อ้าวมิโกะมันโดนยิงจากฝั่งนู้นอ๋อมันโดนหอกตายหอกตกอย่างนี้อาจารย์ อ๋อมิโกะเป็นเทอร์มินาเอ้ยเป็นซาเลตจานซาเลตนะ
จบแล้วถ้าเปิดแล้วจบแล้ว
เออเอ้ยเลเบลลูกไวนี่ว่ะเล่นเลย เอ้ยนี่ไงเออ ผมวางเป้ารอไอ้ตัวนี้เลยแบบมันต้องพีคมาแน่ๆแล้วก็พอ นี่ตรงไหนอีกวะจานศพอยู่ไหนอีกอะ อ๋อนี่เรเชิร์ตสปาร์ค
อืม
ทำไมได้น้อยจังเลยกำไร ไอ้ตัวนั้นจานเผามอดได้ยังไอ้ตัวลูกเลเน็กอะ
ยังยัง
โอเค
ยังไม่ได้เข้าเลย
<laughs> ไม่ถึงหยอ เสียบมันหันมามองแล้วก็แบบเออ มันหันมันหันมายิงนัดหนึ่งด้วยนะแบบ
ว่าเขา
เอ้าแล้วแล้วกาแตกฮะ เอ้าสรุปเกมนี้มีสองตี้เหรอ ก็ดี ตอนนี้ทำไวครับเอาหอกปลาคนละทีสองทีมันก็ตายแล้ว วู้บิ๊กบันเดิล มานี่คำแก้ว เฮ้ยกูอยู่นี่ หอกปลาแรงมาก ผมกลัวจะเหลือโซโล่เนี่ยสิจ้า
ว้าว
โหหอกปลาสองทีรู้เรื่อง โอไฮโอ ในกองแซบดีว่ะจาน แต่ผมหาตัวแรกสุดละไม่ดีผมหาตี้นะสุดละตัวผมมันเนียนเหรอจาน ยายเนี่ยนะ
ก็เลย
อ้าวเดอะคิดเหรออ๋อโอเคถ้าเดอะคิดเนียนครับตอนนั้นมันเป็นทุ่งหญ้าเขียวๆผมนั่งนิ่งเลยจาน ผมหาสุดคือไอตัวลูกเลเน็กไว้จานเนี่ยจานมันมันโดดมาโดนผมอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วมันก็โดดโดดแล้วมันก็ไปอ่ะจริงจานมันโดดโดดข้ามผมเลยมันแบบวิ่งชนผมเลยเมื่อกี้
เออ
มีประตูบนอยู่ใกล้สุด
เลือดเต็มแบบแล้ว คนมันศพแล้ว
<coughs> มีคนมองไม่เห็นจ๊าบฮะขนาดอัปคัดยังยิงไม่โดนมันเห็นมันเห็นผมแบบไม่ได้เม้มหัวมันมั้งมันก็เลยโดดพีกอยู่ที่เดิมรัวๆอาจารย์ก็แบบสักหน่อยสิอื้อเยอะเยอะเยอะฮึบโมพัชโมพัชโมเอเนจีผมก็ว่าจานวิ่งไปโน่นแล้วอะไรมันกรอบๆข้างหลังพอหันไปแค่นั้นแหละโอเคเข้าใจแล้วล่ะ
ผมขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่รับชมคลิปของผมจนจบนะครับ ยังไงก็ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสตรีมและทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับยังไงก็ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย